จะให้กล้วยมันออกปีกลางต้น ว่าเราไม่อยากจะให้กล้วยมันสูงเพราะว่าเราคนต่ำเราก็จะตัดกล้วยให้มันต่ำๆ
ตัวไม่สูงเราก็เลยต้องใช้วิธีทางลัด
นี่ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะดันมาเต็มเต็มของมันเลย
เราเราต้องทำเฉพาะกล้วยที่เป็นสาวใหญ่แล้ว
ฮะ
สาวใหญ่
นี่เราเอาอะไร เอาเอาเอาขวดมามา
เนี่ยค่ะขวด
ไว้เลยเอามาบังไว้ เนี่ยมองเห็น เห็นเห็นจาวในนะเขาแล้วแกนในมันจะออกมาทางนี้ กล้วยนะฮะเนี่ยเอาไว้ประมาณสักสิบเซนประมาณนี้เนี่ยมันจะมี ท้ายฝาเนี่ยใบจะติดไอ้ตรงนี้จะเอาไป เอาไปรูปห่อขนมห่อสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งได้ เพราะว่า ใบเนี่ยมันจะเลี้ยงต้นอยู่เนี่ยมันจะทำให้ให้ต้นเนี่ยไม่เฉา